หกราศีจะมีการเปลี่ยนแปลงในช่วงของเดือนธันวาคม ภายในช่วงนี้จะมีดาวพระเกตุนั้นเข้าสู่ในราศีตุลจึงทำให้หกราศีนี้ มีการเปลี่ยนแปลงและมีการผันผวนอยู่เสมอในช่วงของเดือนธันวาคม เราก็จะมารับฟังและให้ท่านได้รู้และจะได้เตรียมรับการเคลื่อนย้ายของดาวพระเกตุที่เข้าไปอยู่ในราศีตุลในช่วงนี้ จะทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นมีความสมหวังและมีความผิดหวังเกิดขึ้น ในช่วงที่ดาวย้ายนั้นก็มีทั้งดีและมีทั้งไม่ดี เราก็มาฟังกัน เราจะมาเริ่มกันตั้งแต่ ท่านที่หนึ่งนั่นก็คือ ราศีที่หนึ่งคือราศีมังกร ชาวราศีมังกรในเมื่อดวงดาวพระเกตุย้ายเข้าสู่ในราศีตุลนั้นในช่วงของเดือนธันวานี้ก็ถือว่าชาวราศีมังกรจะมีรายได้ที่ดี ในเรื่องของการเงินนั้นท่านจะหาเงินได้ง่ายและคล่องตัวจะหาได้มากกว่าในช่วงที่ผ่านมาเงินที่ท่านได้มานั้น ก็คือการที่เราขยันทำมาหากินเงินก็จึงมีตามมาหาเราอยู่ตลอดบางครั้งนั้นเราก็ได้มากบางครั้งเราก็ได้น้อยก็ถือว่าเรามีเงินมีทองใช้เรียกว่าไม่ขาดมือในช่วงนี้ถือว่าชาวราศีมังกร อีกอย่างหนึ่งก็ให้ท่านระวังในเรื่องของการใช้จ่ายบางครั้งนั้นจะมีรายจ่ายอยู่บ้างแต่ก็ขอให้ท่านประหยัดไว้อย่าใช้จ่ายอย่างฟุ่มเฟือยบางทีก็จะเป็นในเรื่องของการใช้จ่ายภายในครอบครัว จะมีการจ่ายโน่นจ่ายนี่ซื้อโน่นซื้อนี่มากบ้างน้อยบ้างแต่ก็ขึ้นอยู่กับระยะของการที่เราจะจับจ่ายบางสิ่งบางอย่างนั้นของในครัวอาทิเช่นของใช้ของสอยอาจจะมีการหมดอายุเราก็ต้องเปลี่ยนบางทีก็ซื้อมาเพิ่มเติมในช่วงนี้ถือว่าชาวราศีมังกรก็มีรายจ่ายอยู่บ้างในช่วงนี้ในเรื่องของการเงินการทองถือว่าดีไม่ขาดมือท่านมีจับจ่ายใช้สอยอยู่เสมอคนรักคนใคร่ก็ดีอยู่กันไม่มีการทะเลาะเบาะแว้ง นี่ก็คือท่านที่เกิดอยู่ในราศี มังกรในช่วงนี้ ต่อมาราศีที่สองนั่นก็คือราศีกุม ท่านที่เกิดอยู่ในราศีกุมในช่วงนี้ในช่วงของเดือนธันวาคมที่มีดาว พระเกตุเข้าสู่ในราศีตุลนั้น จะทำให้ชาวราศีกุมนั้น ในเรื่องของดวงชะตาราศีก็ถือว่าดวงดีท่านจะทำอะไรก็จะมีความสำเร็จเกิดขึ้นในเรื่องของการเงินการทองในช่วงนี้จะมีเข้ามาหาท่านทุกช่องทาง ถ้าหากว่าท่านมีการค้าขายหรือว่าทำการค้าขายก็จะมีกำไรกำไรที่งดงาม ถ้าหากว่าท่านใดทำมีธุรกิจเกี่ยวกับในด้านของการเงินการทองก็จะมีเข้ามาอยู่เรื่อยๆจะมีความรุ่งเรืองจะมีความโดดเด่นจะเป็นคนที่เรียกว่ามีโชคมีลาภมีโอกาสที่ดีได้จับเงินแสนเงินล้านก็เป็นไปได้เพราะว่าดวงดาวในช่วงนี้ได้ทำการโคจรโยกย้ายจึงทำให้ชาวราศีกุมนั้น มีความสำเร็จต่างๆนานาภายในช่วงนี้แต่สิ่งที่ท่านต้องระวังก็มีเหมือนกันในเรื่องของการเจ็บป่วยชาวราศีกุมในช่วงนี้ในช่วงของเดือนธันวาให้ท่านระวังอาจจะมีการเจ็บป่วยอยู่บ้างในช่วงนี้ท่านระวังในเรื่องของสุขภาพและพรานามัยต่อมาเรามาดูอีกครั้งหนึ่งในเรื่องของคนรักคนใคร่ในช่วงนี้ก็ถือว่าท่านก็มีจิตใจที่เรียกว่าโอบอ้อมอารีช่วยเหลือกันจะทำอะไรก็ให้ความช่วยเหลือซึ่งกันและกันนี่ก็คือสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในราศีกุมในช่วงของเดือนธันวาคม ต่อมาเรามาดูอีกหนึ่งราศีคือราศีที่สามนั่นก็คือราศีมีน ท่านใดที่เกิดอยู่ในราศีมีนในช่วงของเดือนธันวาที่มีดาวพระเกตุเข้าสู่ในราศีตุลนั้นจะทำให้ชาวราศีมีนนั้น ในเรื่องของการงานการงานนั้นก็ถือว่าดีท่านจะมีงานใหม่ๆเข้ามาหาท่านท่านจะได้รับงานที่ดีและจะมีคุณภาพตัวของท่านนั้นทำแล้วจะมีชื่อเสียงจะมีเรื่องลือกันไปไกลงานที่ท่านทำนั้นจะมีความสำเร็จและมีคนให้เกียรติและมีคนคอยให้กำลังใจถ้าเป็นงานเกี่ยวกับเฟอร์นิเจอร์หรือว่าเป็นงานต่อตู้ต่อโต๊ะท่านจะมีรายได้ที่ดีท่านมีฝีมือที่ดีโดดเด่นอยู่แล้วชาวราศีมีนนั้นท่านเป็นคนที่เรียกว่ามีประสบการณ์ในเรื่องของการทำงานในด้านฝีมือในเรื่องของการเงินก็จะมี เงินเข้ามาหาท่านอยู่เรื่อยๆเป็นเงินที่เรียกว่ามีใช้มีสอยไม่ขาดมือถือว่าในเรื่องของการงานดีการเงินก็ดีจะมีเข้ามาหาท่านอยู่เรื่อยๆในช่วงนี้เรียกว่าการเงินนั้นท่านจะมีใช้จ่ายไม่ขาดมือชาวราศีมีนภายในช่วงของเดือนธันวาก็นับว่าเป็นโอกาสทองของท่านท่านจะหยิบจับอะไรในช่วงนี้ก็จะเป็นเงินเป็นทองทั้งนั้น ในเรื่องของคนรักคนใคร่ถ้าหากว่าเรามีคนรักที่อายุน้อยกว่าเราให้ท่านคอยระวังอาจจะมีการแง่งอนหรืออาจจะมีการต้องงองอนเขาอยู่เรื่อยๆก็ขอให้ท่านทำใจเย็นๆไว้จะเป็นการดี <coughs> ต่อมาเรามาดูราศีที่สี่ของเดือนธันวาคมนี้ว่าเป็นอย่างไรราศีที่สี่นั้นก็เป็นอีกหนึ่งราศีที่มีโชคมีลาภนั่นก็คือราศีเมษ ราศีเมษในช่วงของเดือนธันวาที่มีดาวพระเกตุเข้าสู่ในราศีตุลนั้น ในช่วงนี้ถือว่าดวงชะตาของท่านนั้นอยู่ในจุดยืนที่ดีชาวราศีเมษนั้นท่านเป็นคนที่เรียกว่าแข็งแกร่งไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการทำงานการเงินหรือความรักในด้านของการเงินชาวราศีเมษนั้น จะมีพร้อมกับ สิ่งดีๆเข้ามาทางนั้นการเงินการทองท่านอยากจะได้อะไรก็จะมี เข้ามาหาท่านท่านอยากได้โน่นได้นี่ก็จะได้เพราะว่าท่านมีเงินมีทองอยู่แล้วการงานก็ถือว่าดีมีความสำเร็จต่างๆนานาท่านจะได้งานที่ดีมั่นคงในช่วงของเดือนธันวานี้ชาวราศีเมษนั้นก็รู้สึกว่าจะหยิบจับอะไรก็จะเป็นเงินเป็นทองเข้ามาหาท่านอยู่ตลอดในช่วงนี้ ในเรื่องของคนรักคนใคร่อีกเช่นเดียวกันท่านจะพูดจะจาอะไรในช่วงนี้อาจจะมีการผิดบ้างถูกบ้างให้ท่านระวังอาจจะมีการจับผิดกับตัวของเราก็ได้ในช่วงนี้ก็ถือว่าในเรื่องของคนรักคนใคร่ให้ระวังในเรื่องของคำพูดคำจาอาจจะมีบ้างผิดบ้างในช่วงนี้ และอีกหนึ่งราศีนั่นก็คือราศีที่ห้านั่นก็คือราศีพฤษภ ชาวราศีพฤษภในช่วงของเดือนธันวา จะมีดาวพระเกตุเข้าสู่ในราศีตุลนั้น จะทำให้ดวงชะตาของท่าน มีความโดดเด่นอีกเช่นเดียวกันในด้านของการงานการเงินความรักรวมถึงในเรื่องของโชคลาภในช่วงนี้จะมีการเดินทางออกบ่อยครั้งก็ถือว่าในช่วงนี้ท่านจะไปทำงานต่างถิ่นต่างแดนหรืออาจจะต้องเช้าไปเย็นกลับอาจจะเหน็ดเหนื่อยหน่อยในเรื่องของการทำงานแต่ก็ถือว่างานที่ท่านทำนั้นก็เป็นงานที่ดีสำหรับชาวราศีพฤษภในช่วงนี้ชาวราศีพฤษภนั้นในเรื่องของเงินทองในช่วงนี้จะทำอะไรก็จะมี ที่เรียกว่าเงินหมุนเวียนเข้ามาหาท่าน อยู่เรื่อยๆในช่วงนี้ท่านเคยให้ใครเขายืมไปในช่วงก่อนนั้นในช่วงนี้เขาจะเอามาคืนทั้งทุนทั้งกำไร เรียกว่าท่านจะได้รับทรัพย์จับเงินก้อนก็ได้ในช่วงนี้จะเป็นโอกาสที่ดีสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในราศี พฤษภในช่วงนี้ ชาวราศีพฤษภในช่วงนี้ในเรื่องของคนรักคนใกล้ในช่วงนี้อาจจะมีการทะเลาะเบาะแว้งกันได้บางสิ่งบางอย่างในเรื่องของการงานอาจจะไม่ค่อยลงตัวกันเท่าไรการพูดการจาอีกอย่างหนึ่งให้ท่านระวังไว้อย่าใจร้อนมิฉะนั้นจะทำให้ชาวราศีพฤษภนั้นต้องมีการทะเลาะกันอย่างหนักหรืออาจจะมีการแตกแยกบางครั้งนั้นอาจจะต้องแยกทางกันอีกระยะหนึ่งการที่เราใจเย็นๆจะเป็นการดีในช่วงนี้ต่อมาเรามาดูอีกหนึ่งราศีนั่นก็คือราศีเมถุนในช่วงของเดือน ธันวาคมนี้ชาวราศีเมถุนนั้นในช่วงของ เดือนธันวาที่มีดาวพระเกตุเข้าสู่ในราศีตุล ในช่วงนี้ก็ถือว่าในเรื่องของการงานนั้น จะดีท่านจะเป็นคนที่เรียกว่ามีอิทธิพล และจะทำอะไรก็จะมี เรียกว่าโดดเด่นมีคนเกรงกลัวในเรื่องบารมีและอำนาจและจะมีความโดดเด่นอีกต่างหากตัวของท่านก็จะมีเสน่ห์ มีคนนิยมยกย่องโช ชม มีคนนิยมยกย่องชื่นชมท่านอีกมากมายในเรื่องของการเงินก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีมีโชคมีลาภอีกต่างหากเพราะฉะนั้นท่านที่เกิดอยู่ในราศีเมถุนในช่วงนี้จะมีโอกาสทอง ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นจะมีความสำเร็จในเรื่องของโชคลาภก็จะมีเข้ามาหาท่านอยู่เรื่อยๆการเงินการทอง ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีทั้งนั้นท่านหยิบจับอะไรในช่วงนี้ก็จะเป็นผลสำเร็จจะมีคนให้การสนับสนุนท่านถ้าหากว่าท่านเป็นลูกน้อง ก็จะมีผู้หลักผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนและให้การส่งเสริมท่านอยู่ตลอดในช่วงนี้ถือว่าท่านจะไม่เดือดร้อน ในเรื่องของการเงินการทองชาวราศีเมถุนในช่วงนี้จะมีโอกาสดีๆเกิดขึ้นกับตัวของท่านในช่วงของปลายเดือนธันวาคมท่านจะมีโชคมีลาภถ้าหากว่าท่านใดทำงานเกี่ยวกับงานประจำท่านจะมีโบนัสและจะมีเงินเดือนที่ดี และจะมีการจับของฝงของฝันในวันของเดือนธันวาคมนั้นในช่วงของปลายปลายเดือนท่านจะมีโอกาสได้จับของขวัญที่ดีมีโชคมีลาภอีกแต่หากจะทำให้ตัวท่านนั้นมีความสุขและท่านจะไปกินเลี้ยงอะไรก็แล้วแต่ท่านระวังอาจจะมีเรื่องมีราวกันได้ท่านทำอะไรให้ท่านใจเย็นๆเข้าไว้การที่ไปสังสรรค์หรือว่าไปกินเลี้ยงส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นั้นให้ท่านระวังเขาไว้บ้างจะเป็นการดีก็ต้องขอขอบคุณทั้งหมดหกราศีที่เข้ามารับฟังในคลิปของเราในวันนี้ก็ขอให้ทั้งหกราศีนั้นจงโชคดีส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ขอให้ท่านมีความสุขกันยิ่งยิ่งขึ้นไป ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านให้ท่านโชคดีกันทุกคนเอาไว้พบกันในคลิปต่อไปอีกครับสวัสดี